หนุ่มสุดจะทนจองตั๋วดูหนังเจอลุงไล่เตะเบาะรัวๆหลังไม่ยืนทำความเคารพเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเมื่อมีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งได้ออกมาเล่าประสบการณ์ที่ถูกชายสูงอายุที่นั่งแถวหลังทำการคุกคามกลั่นแกล้งหลังจองตั๋วหนังไปดูหนังตลอดทั้งเรื่องเนื่องจากเขาไม่ได้ยืนทำความเคารพก่อนหนังฉายผู้โพสต์ระบุว่าตนไปดูหนังเรื่องหนึ่งรอบ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีที่โรงหนังแห่งหนึ่งในจังหวัดอุดรธานียอมรับว่าไม่ได้ยืนทำความเคารพช่วงต้นเรื่องซึ่งหลังจากดูไปสักพักก็ถูกลุงที่นั่งเบาะหลังเตะเบาะหลายครั้งตอนแรกก็ไม่แน่ใจว่าจงใจหรือไม่จึงขยับไปนั่งเบาะข้างๆปรากฏว่าก็ยังถูกตามมาเตะเบาะอีกทั้งนี้เจ้าของเรื่องราวบอกว่าตอนนั้นไม่กล้าที่จะไปต่อว่าเพราะก็ไม่รู้ว่าลุงเป็นคนที่สติไม่ดีหรือไม่ซึ่งหลังจากจบเรื่องจึงไปแจ้งพนักงานไว้ยอมรับว่ากลัวและเสียความรู้สึกมากพร้อมแนะนำคนอื่นที่เกรงว่าจะเจอแบบนี้ว่าควรจะเข้าโรงหลังเพลงจบเพื่อความปลอดภัยอย่างไรก็ตามหลังเรื่องราวนี้ได้ถูกโพสต์ออกไปได้มีคนเข้ามาคอมเมนต์จำนวนมากหลายคนบอกว่าถ้าตนเป็นคนเจอเหตุการณ์แบบนี้จะไม่ยอมอย่างแน่นอนนอกจากนี้ยังมีบางส่วนกลับไม่เชื่อว่าเรื่องดังกล่าวเป็นความจริงพร้อมกับท้าว่าถ้าเป็นเรื่องจริงให้ไปแจ้งความไว้เป็นหลักฐานได้เลยขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ